สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมัยจะมาดูเกี่ยวกับเรื่องของการงาน และมาดูเกี่ยวกับเรื่องของการเงินค่ะ เราจะมาเจาะเฉพาะ2เรื่องนี้เป็นหลักเลยนะคะ และคิวนี้ก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในวันเสาร์นั่นเองค่ะ และการดูเกี่ยวกับเรื่องของการงานและเรื่องของการเงินนะ ในคลิปวิดีโอนี้เป็นการดูประจำเดือนมีนาคม ปี 2564 ค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะสำหรับคนวันเสาร์ค่ะ สมัยขอเริ่มกันที่เรื่องแรกนั่นก็คือเรื่องของการงานก่อนเลยนะคะสำหรับคนวันเสาร์ในเดือนมีนาคมนี้งานค่อนข้างยุ่งมากๆเลยนะ แต่คนวันเสาร์ในเดือนนี้ไม่รู้ว่าคุณเอาพลังมาจากไหน ไม่รู้ว่าเอาเรี่ยวเอาแรงมาจากไหนนะคะ คุณมีความกระตือรือร้นอย่างมาก คุณมีความขยันมากขึ้นนะคะ คุณมีความอยากทำอยากลงมือ อยากทำให้เสร็จสิ่งที่รับผิดชอบมา อยากเคลียร์และอยากทำให้ดีที่สุดนั่นเองนะคะ ใครที่เป็นคนวันเสาร์นะคะ ที่ทำธุรกิจมีกิจการ มีหน้าร้านเป็นของตัวเองนะคะ ในช่วงนี้อาจจะมีปัญหาจุกจิกเกี่ยวกับเรื่องของการซ่อม การ maintenance เครื่องจักรการใช้จ่ายเงินไปกับการแก้ปัญหา หรือพนักงานลูกน้องไม่มาทำงานขาดงานนะคะ หรืออาจจะมาทำงานแต่ทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพอะไรประมาณนี้นะ มันเหมือนกับมีเรื่องจุกจิกจุกจิกใจนะคะ กวนใจเล็กๆน้อยๆเข้ามาอยู่ตลอดเดือนเลยนะทำให้คนวันเสาร์เนี่ยค่อนข้างหัวหมุนและบางทีก็ค่อนข้างเครียดด้วยนะคะ แต่ถามว่างานหนักงานยุ่งไหมในเดือนนี้ค่อนข้างยุ่งค่ะ ใครที่ทำการค้าการขายเนี่ยเดือนนี้ถือว่าขายดีนะคะ มีความหมุนได้ดีโฟลว์ได้ดีนะในธุรกิจนั่นเองค่ะ ส่วนใครที่เป็นคนวันเสาร์และทำงานประจำนะคะ เป็นพนักงานบริษัท เป็นพนักงานออฟฟิศนะคะ หรือข้าราชการและรัฐวิสาหกิจต่างๆนะในช่วงเดือนนี้เนี่ยมีเกณฑ์การอุปถัมภ์ค่อนข้างดีเลยค่ะ มีผู้หลักผู้ใหญ่ยื่นงานหลักๆมาให้ ยื่นงานสำคัญมาให้คุณรับผิดชอบ เขาอาจจะมองเห็นถึงความสามารถของคุณ เขามองเห็นถึงศักยภาพของคุณนั่นเองนะคะ เรียกได้ว่าคนวันเสาร์เนี่ยเก่งอยู่แล้วนะ แล้วก็สามารถเคลียร์จัดการงานกับปัญหาต่างๆ ได้เป็นอย่างดีค่ะ ในเดือนนี้คนที่ทำงานประจำนะคะ อาจจะรู้สึกว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง อาจจะรู้สึกถึงความ ถูกเอาอกเอาใจ อาจจะรู้สึกถึงสิ่งที่คุณพยายามไปเนี่ยมันมีเกณฑ์ที่จะมี feedback กลับมาเป็นอย่างดี เดือนนี้เป็นเดือนแห่งความภาคภูมิใจยังไงก็ไม่ทราบนะคะสำหรับคนวันเสาร์อ่ะมันเหมือนจะได้ยินข่าวดี เหมือนจะมีแนวโน้มที่ดีเรื่องการงานเข้ามา เพื่อนร่วมงานก็ดีขึ้น หัวหน้างานก็ดีขึ้นนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างค่อนข้างที่จะลงตัวมากๆเลย ในเรื่องของการงานนะคะ และอีกประการหนึ่งนะคะ ในเดือนนี้สิ่งที่คนวันเสาร์จะต้องระมัดระวังเลย นั่นก็คือ อารมณ์ของคุณนะคะอาจจะหงุดหงิดง่ายอารมณ์ของคุณอาจจะโมโหง่ายไปกับเรื่องของการคาดเคลื่อนไม่ตรงเวลามีคนผิดนัดนะคะตกลงหรือว่าดีลหรือว่าเจรจากันแล้วไม่เป็นไปตามที่ตกลงนะคะตรงนี้นะคะอยากจะบอกเลยว่าการที่คุณมีการคุยหรือการเจรจาใดๆก็ตามควรจะมีเอกสารมีลายลักษณ์อักษรมีคนที่เป็นพยานมาเซ็นมากำกับนะคะเพื่อที่จะรักษาผลประโยชน์แล้วก็เพื่อที่จะไม่เกิดความคลาดเคลื่อนนะคะในช่วงเดือนนี้คุณนัดกับใครไว้ใครสัญญาอะไรกับคุณไว้อาจจะมีเกณฑ์ไม่เป็นไปตามที่เขาพูดมีเกณฑ์ไม่เป็นไปตามที่ตกลงกันนั่นเองนะคะต้องบอกเลยว่าเกณฑ์การคลาดเคลื่อนก็มีเช่นเดียวกันเป็นอุปสรรคเป็นปัญหาในการทำงานค่อนข้างมากเลยนะคะและในช่วงเดือนนี้เกณฑ์คนอุปถัมภ์อย่างที่บอกไปมีมากเลยนะคะมีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลืออุปถัมภ์ให้คำแนะนำให้การช่วยเหลือนะคะมีการผลักดันมอบหมายงานสำคัญสำคัญมาให้ทำนะคะรวมถึงคนที่เป็นคนวันเสาร์เนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้เข้าไปร่วมงานกับองค์กรใหญ่ๆได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆนะคะได้ร่วมงานหรือว่าได้ร่วมกับแผนกอื่นๆนะคะเรียกได้ว่ามีการหมุนงานมีการโฟลว์งานที่ดีมากยิ่งขึ้นไม่ซ้ำเดิมไม่ซ้ำไม่จำเจประมาณอย่างนี้นะคะมีการทำอะไรที่มันเป็นรูปแบบใหม่ๆเกิดขึ้นในช่วงนี้ค่ะโอเคเลยนะโดยภาพรวมถือว่าไม่แย่สำหรับคนวันเสาร์ค่ะอาจจะมีเกณฑ์หงุดหงิดหรือว่าโมโหในเรื่องของการคลาดเคลื่อนบ้างนะคะแต่เป้าหมายเรื่องงานแล้วก็วี่แววแนวโน้มเกี่ยวกับเรื่องของการงานเนี่ยมีเกณฑ์ขยับดีในเดือนนี้เช่นเดียวกันค่ะการค้าการขายก็ลงตัวด้วยค่ะต่อมาเรามาดูในเรื่องของการเงินการทองกันบ้างนะคะสำหรับผู้ที่เกิดในวันเสาร์นะในเรื่องของการเงินเนี่ยถือว่ามีข่าวดีเรื่องของการเงินเข้ามาค่ะหมุนเวียนเงินดีใช้จ่ายเงินได้คล่องตัวมากยิ่งขึ้นนะคะในเดือนนี้จะเป็นลักษณะของการทำงานมากก็ได้เงินมากขยันมากได้เงินมากลุยมากเต็มที่มากก็ได้เงินมากตามค่ะมันเป็นลักษณะการแปรผันตรงเลยนะถือว่าโอเคมากๆเลยค่ะส่วนในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยนะคะรายจ่ายของคนวันเสาร์ส่วนมากแล้วก็จะหมดไปในเรื่องของการดูแลคนในครอบครัวจุนเจือคนในครอบครัวซื้อของเข้าบ้านนะคะและอาจจะมีเกณฑ์ซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าด้วยนะมีเกณฑ์ที่จะได้ซื้อของชิ้นใหม่แอร์ใหม่ทีวีใหม่ตู้เย็นใหม่ประมาณนี้หรืออาจจะหมายถึงการซื้อเฟอร์นิเจอร์มีการตกแต่งบ้านบางอย่างเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันค่ะสำหรับบางคนบอกว่าไม่ได้มีการเรื่องไม่ได้มีเกณฑ์ที่จะซื้ออะไรเข้าบ้านอยู่แล้วอาจจะมีปัญหาที่จะต้องจ่ายเกี่ยวกับบ้านอยู่ดีนั่นก็คือเรื่องของของเสียของซ่อมนะคะปั๊มน้ำอาจจะเสียท่อประปาแตกอะไรในช่วงเดือนนี้มันมีเกณฑ์ที่จะต้องซ่อมทำนุบำรุงเช่นเดียวกันค่ะอีกประการหนึ่ง ถ้าใครไม่ได้เสียเงินไปกับเรื่องของการซ่อมบ้านนะคะ หรือซ่อมรถนะคะ มีเกณฑ์เป็นไปได้ที่คนในครอบครัวจะเกิดการขัดแย้งกันทะเลาะกันหรือผิดใจกันในบางเรื่อง หรือว่ามีเกณฑ์ที่จะไม่เข้าใจกันค่ะ มันมีเรื่องของครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องนะ ประมาณนั้นนะคะสมัยอยากจะให้คนวันเสาร์นั้นใช้คำพูดคำจาให้ดีนะคะ มีสติในทุกๆการกระทำอย่าโวกเวทวีนโวยวายไม่เอานะคะ ขอให้พูดจากันด้วยความประนีประนอมค่ะ แต่ถ้าใครไม่ได้ทะเลาะกันนะ อย่างที่บอกไปมันมีเรื่องของการเสียเงินเข้ามาค่ะ ก็ต้องรู้จักการวางแผนการใช้เงินด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะ คนวันเสาร์ยังมีโชคดีเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางนะ อาจจะได้โชคได้ลาภมาจากทางไกลค่ะ ถ้ามีคนอยู่ทางไกลมอบหมายโอกาสให้กับคุณนะคะ คว้าเอาไว้ก่อน อะไรก็ตามที่คุณคิดว่าดีนะคะ หยิบเอาไว้ก่อน คว้าเอาไว้ก่อนค่ะ มีเรื่องของเงินเงินทองทองจากทางไกลด้วยนะคะ เงินทองจากทางไกลตรงนี้สมัยมองว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับโซเชียล อาจจะเกี่ยวข้องกับออนไลน์ก็เป็นไปได้นะคะ ใครทำการค้าการขายผ่านทางโซเชียลออนไลน์ก็มีเกณฑ์ที่จะค้าขายดี ได้เงินมาจากหลากหลายทางนั่นเองค่ะ ก็คร่าวๆเท่านี้นะคะสำหรับเรื่องของการงาน และเรื่องของการเงินของคนที่เกิดวันเสาร์ในเดือนมีนาคมปี 2564 นี้ค่ะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ผู้ที่เกิดวันเสาร์ทุกท่าน ประสบพบเจอกับสิ่งดีๆ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ กันทั่วหน้าด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ